ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 764 ตอน เปิดเรื่องเล่าหลวงปู่สวงกับแม่ชีสลินทิพย์ ในสมัยที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นั้น หลวงตาสงเป็นลูกศิษย์เพียงรูปเดียวที่หลวงปู่สวงมาหาบ่อยที่สุด ที่มีคนพูดว่าหลวงปู่สวงมาหาหลวงพ่อสายวัดตะเคียนรามบ่อยแล้ว แต่หลวงตาสงรูปนี้หลวงปู่สวงมาหาบ่อยยิ่งกว่า แวะมาหาทุกครั้งที่เดินผ่านวัดขยุง และหลวงปู่จะชอบมาสนทนาธรรมกับหลวงตาสง หลวงปู่สวงยังเคยมาจำวัดกับหลวงตาสงที่วัดบ้านขยุงบนไม้กระดานแผ่นเดียวกัน ในคลิปนี้ทางช่องจะพาทุกท่าน ย้อนประวัติของหลวงตาสงไปกับบุตรสาวซึ่งในปัจจุบันนี้ได้บวชเป็นแม่ชีคอยติดตามดูแลหลวงตาสงอยู่ที่วัดขยุง หลวงตาสงยังเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับสืบทอดวิชาจากหลวงปู่สวง แต่หลวงปู่สวงจะสั่งเอาไว้ว่า ห้ามนำไปพูดหรือแพร่งพรายให้คนอื่นฟัง ซึ่งในอดีตที่หลวงตาสงช่วยรักษาผู้คนนั้น ชาวบ้านและผู้คนจากที่อื่นๆพากันเดินทางมาเพื่อให้หลวงตาสงที่วัดขยุงช่วยรักษามากมายหนาแน่นยิ่งกว่าโรงพยาบาลเสียอีก เรามารับฟังเรื่องราวจากปากของแม่ชี ไปพร้อมๆกันเลยครับ
สบายดี
จ้าสบายดีเรื่อยๆจ้า
แล้ว หลวงตาสงล่ะเป็นไงบ้าง
เอ้ยตาท่าน ไม่ค่อยมองชัด
อืม
หลวงตา
โย
ตามองเห็นผมไหมเนี่ยเห็นไหม
มองเห็นอยู่
มองเห็นอยู่เหรอ <laughs> เออเป็นไงหลวงตา ตอนนี้เดินเหินกวาดวงกวาดวัดได้ไหม
ไม่
เออ
มันโบสี
<laughs>
เฉย
อยู่เฉย
เหรอแล้วได้ออกกำลังตอนเช้าๆได้ออกกำลังเดินบ้างไหม
ๆจ้า ก็เดินมั่งค่ะ
ๆเดินบ้าง
เออ
ไม่เดินหรอกเดินบ้างไม่เดินบ้าง
<laughs> ต้องเดินบ้างนะเดี๋ยวมันจะเดินไม่ไหวต้องออกกำลังสะบัดแข้งสะบัดขาหน่อย นะ
อ่า
ก็สะบัดเลยค่ะก็ออกกำลังกายเลยทำเดิน
<laughs> เออ
อืม
มั่งเลยจ้า
ใช่ อืม
จ้า
แล้วเป็นไงตอนนี้
ก็
สบายดียังไม่มีเจ็บไม่มีปวดอะไร
อ่า
ก็ปวดเกี่ยวกับตาเพราะว่าวันนั้นไม่ชี้
จ้าไม่สบาย
ตาไม่ค่อยมองเห็นตาฝั่งนี้
เหรอ
ตาฝั่งนี้ ค่อยเห็นเพราะว่า
อืม
จะ เมื่อวันนั้นไปบ่อน้ำซับ
เป็น อือหือ
เขาเรียกว่าบ่อน้ำซับพญานาคพอได้อาบแล้วออกขี้ตาน่ะยาวมิชีต้องอาบน้ำให้ท่านทุกครั้งเลยค่ะวันละ 3 ครั้ง
เออ เหรอ
ถ้าอาบเกินนั้นก็ไม่ได้
อืม
จ้ะ คือต้องรักษาหลวง ปู่หลวงตากันอย่างใกล้ชิดค่ะ
เหรอ
ต้องอาบน้ำให้ท่านค่ะ
อืมร้อนมันร้อนหรือไงที่อาบบ่อย
จ้ะ ไม่ใช่อาบในการรักษาค่ะอาบในการรักษาแต่ก่อนท่านจะอาบวันละ20 ครั้ง
อุ้ย
พอไปลงอาบเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
ถ้าเราอธิษฐานอาบ3 ครั้งต้องอาบ3 ครั้งถ้าเกิน10 ครั้งก็เล่นเอาเรื่องค่ะ
เหรอ
เป็นบ่อน้ำซับพญานาค
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าเขตชายแดนทหารอยู่ที่ทางไปชายแดนทหารอยู่ข้างบนค่ะทางไปช่องจอมค่ะ
เหรอ อ๋อ
เลยไปอีกค่ะ
เหรอ
เพราะว่าน้ำ ให้ถ่ายรูปเพราะว่าทหารเขาอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ห้ามอะไรนะ
เป็น จ้ะเขาเรียกว่าบ่อดำซับพญานาค
เขาห้าม เขาห้ามอะไรนะห้ามอะไร
เขาไม่ให้ลง YouTube ค่ะ
อ๋อไม่ให้ลง YouTube อืม
จ้าทหารคือคนที่ป่วยสามารถไปอาบเป็นอะไรปวดแขนปวดขา ปวดอะไรตามเนื้อตามตัวเป็นไม่สบายมีแต่พระค่ะท่านไปรักษาแล้วก็อาบน้ำหายทุกท่านค่ะ
อืม อืม เหรอ
ถ้าจะถ่ายรูปค่ะถ้าจะถ่ายรูปก็ถ่ายรูปได้ แล้วเช่นที่ว่าท่านปรารถนาอธิษฐานขออะไร
อ๋อ อืม
อยากได้อะไรให้พูดออกจากใจยกมือไหว้
อืม
เราก็ลงอาบ
อืม
พ่อมาชีก็ไปอาบเหมือนกันไปหกครั้งไปกับหลวงปู่คือพ่อไปด้วยจาก
อืม เออ อืม
อาบพันหน้าไปทางทิศเหนือ
อ๋อ อืมแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นจากที่เคยทานยามากก็กลับว่าหยุดค่ะยาหมอน่ะไม่ทานแล้วค่ะ
อืม เหรอ
แล้วท่านก็นอนหลับทั้งคืนค่ะแต่ก่อนท่านจะไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่
เหรอ อืมอืม
ท่านจะ เดี๋ยวก็ลุกอาบน้ำเดี๋ยวก็ลุกอาบน้ำนั่นแหละพูดถึงว่า แต่ก่อนที่จะไปที่ตรงนั้นท่านอาบวันละ20 ครั้ง
อ๋อ
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนจนไม่ชีกลัวกาว่าพ่อจะช็อกอะไรประมาณนี้ผมไม่อยู่ๆก็นายทหาร
มันร้อนหรือไงมันร้อนถึงอาบทั้งวันละ20 ครั้งนี่ร้อนมากหรือไง
ท่านร้อนท่านร้อนถึงโอกาสถึงอากาศเย็นท่านก็อาบอย่างนี้เลยค่ะ
เหรอ
พอไปที่ตรงนั้น ท่านกล่าวว่าอาบวันละ3 ครั้งคือปกติค่ะ
อืม
เพราะว่ามีนายทหารเป็นลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งท่านมาหาทีนี้ท่านพาหลวงปู่ไปเที่ยวไปพักท่านอยากให้เห็นที่ตรงนั้น
อืม
ท่านบอกเปรยๆว่าเวลาหลวงปู่แล้วก็ได้ลงไปลงไอ้เขาเรียกว่าไปชุบน้ำศักดิ์สิทธิ์3 บ่อค่ะ
อืม
บ่อแรกเขาเรียกว่าปราสาทผมปูนมิชีก็ไม่รู้จักตรงไหนค่ะไปตามท่านนั่นแหละบ่อระยะหลังก็คือบ่อน้ำที่ว่า
อืม
บ่อน้ำซับพญานาค
เหรอ
นี่ท่านเปรยๆว่าท่านอยากไปพอดีมันไม่มีรถเนาะท่านว่าอยากไปอีกเพราะน้ำมันจะหมดแล้วเพราะเราเอามาทั้งดื่มทั้งอาบค่ะ
อืม เหรอเอามาดื่มด้วยเหรอ
จ้า
มันสะอาดเหรอ
จ้าสะอาดมากน้ำนี้ค่ะ
เหรอ
เย็นเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะโอ้ยใส
อืม
เขาว่ามันน้ำนี้มันเป็นสามสีน่ะ
เหรอ
ถ้าหน้า หนาวมันจะอุ่นค่ะจะอุ่นจะไม่หนาว
อืม อืม
ถ้าหน้าร้อนน้ำมันจะใสถ้าหน้าฝนน้ำมันก็จะขุ่นนิดๆเขาบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่าทหารเขาทำรั้ว ไอ้อะไรไม่ให้ใครไปอาบแบบสกปรกประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมอย่างในตอนสมัยก่อนนู้นน่ะที่หลวงปู่สวงมาหาหลวงตาสงบ่อยๆเนี่ยเออแล้วหลวงปู่สวงคุยอะไรกับหลวงตาสงบ้างอ่ะ สมัยก่อนอ่ะ
โอ้ สมัยก่อนเนาะอันนี้ไม่ จำไม่ได้แต่ว่า หลวงปู่จะมานอนกับพ่อที่มีกุฏิไม้น่ะกุฏิไม้
เหรอ
เป็นกุฏิไม้ไม้สองชั้นของท่านนะ พ่อไม่ชีก็อยู่บ้าน
ที่วัดขยูงนี่เหรอ
จ้าที่วัดพยุง
เหรอ
จ้าเขารื้อออกแล้วกุฏินั้นน่ะ
อืม
กุฏิที่ใกล้ตรงพ่อพระครูท่านอยู่นะปัจจุบันนะเป็นกุฏิพ่อนะ
กุฏิเมื่อก่อนมันอยู่
กุฏินั้นมันอยู่ทางด้าน
ทางด้านหลังนู้นที่มีต้นโพใช่ไหม
ไม่กุฏิพ่อที่อยู่กับหลวงปู่คือกุฏิอยู่ทางทิศตะวันออก
เหรอ
ติดกับหลวงไอ้กุฏิหลวงพ่อนรินทร์ที่อยู่นะพระครูที่อยู่ปัจจุบันค่ะ
อ๋อ เอาที่อยู่เอาอยู่หน้าวัดเลยเหรอ
จ้า
อืม
คือจะอยู่เรียงกันอย่างเงี้ยอยู่กันค่ะ พระทางไอ้ที่หลวงพ่อไอ้พระครูท่านอยู่ปัจจุบันก็ไม่ชีเป็นคนสร้างจ้ะกุฏินั้นค่ะ
อืม อืม
สร้างร่วมกับท่านหนึ่ง
เออ
ตอนที่ท่านรักษาโยมหายนะ
อืม
เพราะว่าหลังแรกเป็นหลังไม้นะค่ะท่านเป็นหลังไม้สองชั้นท่านเป็น ถ้าจำ ตามที่มิชีจำได้ท่านจะเป็นคนที่ว่าจ้างให้คนเลื่อยไม้ในนามิชีนี่แหละ
ครับ ครับ
ท่านก็ไปกับเขาไปยืนอยู่ในเขาเรียกว่าตับไม้น่ะ ไปยืนกับในท่อนไม้น่ะจนว่าไอ้ป้าไม้จะจับเห็นท่านแล้วมาจับหน้า
อืม เออ
ก็ท่านจะเลื่อยไม้มาเยอะมากสร้างโอ้ได้หลายหลายหลังค่ะ
อ๋อตอนแล้วใครเป็นคนเอาไม้มาใครเป็นคนเอาไม้มา
มา ถ้านับ ก็พ่อเลยเพราะว่าช่วงนั้นก็หลวงพ่อนรินทร์ค่ะท่านยังไม่ได้มาเป็นมาอยู่กับพ่อท่านจ้าเพราะว่าท่านอุบัติเหตุขึ้นมาจ้า
หลวงตาสงไปเอาน้ำไม้มาจากไหนอะตอนนั้นอะ
นาไม้ในนาของแม่ชีค่ะ
ที่ของแม่ชีนี่จะมีไม้เยอะเลยเหรอ
จ้าแต่ก่อนนี้มันไม่มีแล้วแต่ก่อนมีไม้เยอะค่ะ
อ๋อแล้วแม่ชีได้เจอหลวงปู่สวงไหม
โอ้ก็แม่ชีเจอตั้งแต่เล็กนะท่าน
เหรออ๋อ
ที่เป็นลูกกำพร้าเนาะ
อื
เป็น
ม
ลูกกำพร้าแม่ตายตั้งแต่แม่ชียังไม่รู้ว่าหน้าตาแม่เป็นยังไงก็เกิดมาแม่ก็เดินไอ้ท่านจากไปแล้ว
เออท่านเป็นอะไรอะแม่
แม่เสียชีวิตค่ะตั้งแต่คลอดมาตั้งแต่แบเบาะนะตั้งแต่จำความไม่ได้นะ
เหรอ เออแล้วหลวง
ทีนี้ก็พ่อท่านเอามาเลี้ยงนะ
เหรอหลวงตาบอกไหมว่าแม่เป็นอะไรถึงเสียไปอ่ะ
โอ้เขาเรียกสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าไอออกลูกอย่างงี้กินของพิษอย่างงี้ก็คือจะไปหาหมอยากมันสมัยแต่ก่อนมันไม่มีรถมีอะไรนะมันเดินลำบากอะไร
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไหวถึงหมอก็ทั้งก็ขาดจะตายไปกินของผิดสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะพ่อบอกว่าไอเห็นญาติญาติบอกว่าคลอดได้ประมาณ7
อืม
วันหรือ10 วันนี่แหละแม่ก็จากไป
เหรอ
จะรู้ได้ยังไงว่าแม่เป็นหน้าตาภาพสักใบก็ไม่มีอยากเห็น
อืม
ภาพก็มีได้แต่นึกในความฝันค่ะ
เพราะว่าแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่แม่ชีเกิดมาได้ไม่กี่วัน ทำให้ป้าสายเป็นผู้เลี้ยงดูมาตลอด และป้าสายซึ่งเป็นพี่สาวของหลวงตาสง ชอบติดตามหลวงตาสงไปกราบหลวงปู่ จึงทำให้แม่ชีได้ติดตามไปกราบหลวงปู่ด้วยตั้งแต่เด็ก
โอ้
แม่ชีก็มาบวชเมื่อพศ26เพราะว่าช่วงนั้นเรียนจบ อยากไปกรุงเทพขอพ่อพ่อไม่ให้ไป
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ไปแล้วก็ขอบวชคิดได้แค่นั้นก็บวชมาเลยค่ะ
เหรอแล้วแม่ชีบวชที่ไหนบวชที่วัดขยูงนี่เหรอ
ใช่ใช่บวชที่วัดขยูง
อืม
พอบวชที่วัดขยูงเป็นอย่างนี้บวชได้อยู่ได้ประมาณ3 ปีอยู่กับพ่อพอพ่อท่านจะพาไปตามเขาลำเนาไพรหมายถึงว่าไปปฏิบัติตามถ้ำนะ
อืมอืมอืม
ถ้า ออกพรรษาพ่อจะเดินตามป่าก็จะมีแม่ชี4-5
อืม
องค์คือชีกุล
อืม
คือแม่แตรมที่เป็นลูกศิษย์ท่านนะแม่บรรทัดอรุณีนะในรูปโบสถ์ในขึ้นโบสถ์นั่นแหละ
เออ อืม
แล้วก็ชีพิกุล แล้วก็แม่อรุณีแล้วก็มีป้าสายคือเป็นพี่สาวท่าน
อืม
คนแก่ๆก็โอ้หลาย
อ๋อ
มาแม่แตรมชีพิกุลแล้ว ยายนะ
พี่สาวหลวงตาสงยังอยู่ไหม
พี่สาวท่านเสียชีวิตแล้วค่ะ เพราะท่านน่ะเพราะว่าแม่ชีกำพร้าเนาะท่านจะชอบไปหาหลวงปู่สวงคือ
อ๋อ อืม
ป้าสายนี่แหละ
อืม
นี่แม่ชีเป็นที่ว่าชอบไปกับท่านแต่ลูกๆของท่านไม่อยากไปวัดแต่แม่ชีติดจะติดกับป้า ป้าไปหาหลวงปู่ป้าอาศัยตามไปด้วยนะ
อ๋อ
ท่านจะชอบไปวัดภูแก้ว
ป้าสายนี่ไปชอบไปเอาหวยแล้วไง
ไม่ได้ไปหวยไปกราบหลวงปู่อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ท่านไปเล่นกับแม่ชีมั่นที่อยู่โคกแก้วนะที่ท่านดูแลหลวงปู่นะ
แม่ชี แม่ชีมั่น
ใช่แม่ชีมั่น
เนอะ
แต่ชื่ออะไรไม่รู้พวกเราเรียกว่าแม่ชีมั่นตัวเล็กๆน่ะแต่ท่านจากนานแล้วล่ะจากเพราะว่าท่านจากหลวงปู่ก็ไปเรื่อยเพราะว่าท่านจะอยู่ ประจำอยู่กุฏิให้เวลาหลวงปู่ไปไหนมาไหนทีละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะทีละ5หรือ6หรือ7อย่างเงี้ยไปไหนมาไหนท่านจะอยู่คนเดียว
แม่ชีมั่นยังอยู่ไหม
ตายแล้วตายนานแล้วเพราะว่าตอนนั้นแม่ชีไปกับป้าสายแม่ชีมั่นท่านอยู่เนาะท่านจะทำอย่างนั้นเพราะว่าแม่ชีก็ชอบจะไปเล่นกับแม่ชีมั่นท่านเป็นคนใจดีมีเมตตานะไปนอนนุ้นตักเงี้ยท่านก็ใจดีรูปหัวรูปอะไร
อืม อืมอืม
จ้านี่แหละจะไปบ่อยจะอะไรป้าจะไปบ่อยจะไปหาแม่ชีมั่นก็ไปกราบหลวงปู่
อืม
ตอนนั้นแม่ชีไม่ได้ไปหาหลวงปู่ก็อยู่กับแม่ชีมั่นกันค่ะเพราะเราเป็นเด็กเด็กมากก็ไม่รู้ภาษาอะไรเนาะเด็ก
อืม อืมอืม
ยังไม่เรียนหนังสือเลยค่ะคือตามป้าไปป้าไปตรงไหนก็ไปบางทีพ่อก็ท่านไปอยู่ที่ร้อยพระพุทธบาทคือท่านน่ะบวชเป็นพระท่านไปจำในป่าน่ะคือร้อยพระพุทธบาทอยู่ภูสิงห์ป้าพาไปเยี่ยมพ่อมีชีก็ติดตามท่านไปเดินลัดป่าไปไง
อืม อืม
ไม่ใช่ทางเรียบนะเป็นทางดินทรายค่ะ
อืม
จ้ะใหญ่มากใหญ่มาก
เหรอ
แต่ก่อนมันจะเป็นภาพชัดเดี๋ยวนี้เขาเต็มสีไว้น่ะ
อยู่ที่ภูสิงห์เหรอเป็นวัดหรือเป็นอะไร
จ้ะ เป็นภูเขาค่ะ
อ๋อไม่มีวัดตรงนั้นไม่มีฮะ
ไม่มีเขาอยู่ในภูเขาเดี๋ยวนี้เขาจะว่าเป็นสำนักสงฆ์หรือทำเป็นวัดก็ไม่รู้นะแต่ว่าอยู่ในภูเขาค่ะ
อ๋อ เหรอ อื
ก็ไปทำบุญทุกครั้งค่ะ
ม อื
จ้ะ
ม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าพ่อจะเดินเดินตามท่านไปเพราะว่ามิชีก็จะแห่ขบวนเมื่อคือมีพวกหม้อพวกอะไรนี่แหละข้าวสารพากันเบกถ้าพ่อไปตรงไหนก็เช่น2
อืม
เดือน3 เดือนเราก็ช่วยกันขนเสบียงอาหารน่ะมีมาม่าปลากระป๋องก็ว่าไป
อ๋อ
ก่อนมันเป็นของแห้งนะคะไม่ใช่ของสด
อ๋อ อืม อืม
มันจะมีอย่างปลาทูเค็มอย่างเงี้ยปลากระป๋องมาม่าก็ถือว่าดีแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ก็จะไปทีละ เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนไปพำนักปฏิบัติอะไรประมาณนี้ไปนั่งภาวนา
อืม
แต่ว่าท่านหลวงปู่ท่านสวดเก่งมากสวดไม่ใช่อย่างนี้นะสวดกลางวันเลยนะสวดเขาเรียกว่าสวดไอ้ถ้ำสัจจังหรือบาดาล ถ้าเมชีรู้ถ้าเป็นอย่างนี้เมชีคงเก็บอะไรต่อมีอะไรได้เอาไว้เพราะว่า
เออ
เราถูกรถชน
ในตอนที่หลวงตาสงโดนรถชน จนต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน ตัวแม่ชีเองก็ต้องมาเฝ้าดูแลหลวงตาสงที่โรงพยาบาล จึงไม่ได้กลับดูแลกุฏิของหลวงตาสง ที่มีข้าวของที่หลวงปู่สวงให้ไว้มากมาย ด้วยความที่ชะล่าใจ คิดไม่ถึงว่ากุฏิที่อยู่ในวัด จะมีผู้คนใจบาปเข้ามาขโมยของ ที่เป็นของหลวงปู่สวงไปเกือบหมด นับว่าโชคดีที่หลวงตาสงได้นำจีวรของหลวงปู่ที่ท่านให้ไว้ติดตัวไปด้วย และหลวงตาสงก็ได้หนุนนอนทุกคืนตอนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และบัดนี้จีวรผืนนั้นหลวงตาสงได้เมตตาให้กับผมมาเก็บเอาไว้บูชา นับว่าเป็นบุญของผม และทางช่องเป็นอย่างสูงที่ได้รับจีวรหลวงปู่มาเก็บไว้บูชา
ของนั้นมันก็หายไปเราไม่รู้ว่าของนั้นมีค่านะคือหลวงปู่ท่านจะให้สมุดคนละเล่มคนละแผ่นนะกับชีกุลให้เป็นนักเรียน
อ๋อ
ให้บวชให้เป็นนักเรียนเต็มเต็มกระดาษเลย
หลวงปู่สวง ได้ให้สมุดกับแม่ชีและแม่ชีพิกุลคนละเล่ม โดยหลวงปู่ได้เขียนคำว่านักเรียนเต็มหน้ากระดาษไปหมด เหมือนกับเป็นปริศนาธรรมให้กับแม่ชีทั้งสองคน ให้มันศึกษาเล่าเรียน และหลังจากนั้นแม่ชีทั้งสองจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างนั้นรอติดตามชมกันในคลิปหน้า และสำหรับคำว่านักเรียนที่หลวงปู่เขียนไว้นั้นทุกท่านคิดว่าหลวงปู่สวงต้องการที่จะสื่อหรือบอกอะไร กับลักษณะของตัวอักษร ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ อิดิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ